มาถึงขอนแก่นแล้วจ้า พี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับผมกะเดินทางมาฮอดประมาณตอนนี้กับ8 9 โมง9 โมงกว่าแล้วพี่น้อง9 โมงเช้าแล้วอยู่ที่ขอนแก่นซิตี้นะจ๊ะฮอดขอนแก่นธานีแล้วพี่น้อง ขอนแก่นธานีผ้ามีขีด <laughs> ขนของมาลุงตุงนางเข้าบ้านเขาเฮือนพี่น้องป้องไป
สวัสดีค่ะเคลียร์ขยะแต่ตัวไม่
ฮอดแล้วพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายหัวก็จะแบบฟูๆนิดนึงนะเพราะว่ายังไม่ได้สระหัวอาบน้ำเลย ยังไม่ได้สระหัวอาบน้ำเลย กำลังขนของเข้าบ้านกัน สุดฤทธิ์ เช้านี้ที่ขอนแก่นไปเลยจ้ะ สาธุ มะขามเทศ <laughs> สาธุ เล่นผู้เดียวอ๋อเก็บมันตายสาธุ โอ้ย ย่างไก่บ่ได้ก็ได้สาธุ โอ้ย พี่สาธุแม่ สาธุแม่
ยัง
มะขามเทศ
โอ้ย บอกไปป้าไป
มะขามเทศ ย่างไก่ก็มาสวัสดี บัวกินมันได้หรอก คือดีแท้มีคนทำความสะอาดรถพร้อม
อ๋อ ตกกระป๋อง
คือผู้หูผู้ดีแท้
อ๋อ
คือผู้หูผู้ดีผู้งามผู้จบผู้แจงแท้
ผู้จบผู้งามค่ะ
อ้าย
อยู่กับPYB Finland มากก็เลยแบบสุขอนามัยดีขึ้น
นั่นล่ะ ย่องพี่บ้านพี่แรกเองล่ะ แอบย่องแอบด้านนะพี่น้องในใจพร้อม
บอ มันมีทางยางขึ้นมันหก
<laughs> บ่มีทางยางขึ้น ในบ้านพี่น้อง สภาพบ้านมีอันนี้มีคนทำความสะอาดบ้านไม่รอแล้วนะก่อนที่เราจะมาเนี่ย กระเป๋าใคร ป้าเตียงนี่ลุย ห้องนี้ทำให้รองรับนี่ลุย คือบชิดขวาปะ ไม่นอนนอนไต่น้ำ หืม ล้างพุ่น
ไปเที่ยวก่อนนะ
พูดหลังแรกกัน หลังซื้อไม่เห็นบ่
ไปเที่ยวก่อนนะ
จ้าไปโลด ปีหนึ่ง อะไรนะ หลังนี่แม่นี่แม่นี่แม่หลังเรียวเห็นอยู่นี่มันสามห้อง แล้วก็ห้องโถงอยู่ พี่น้องเบื้องแน่ของฝาก แม่บักลำไย ทุเรียน
อุปกรณ์ต่อยกระเป๋า
ของฝาก จาก FC พุ่นน่ะเต็มอยู่พี่น้อง ก็จะได้กินกันสามมื้อพุ่นละ เกรงว่าจะได้ออกรถเฉพาะของฝากโดยตรง ดีนะที่มีคนทำความสะอาดบ้านก็เลยแบบเข้ามาแล้วสดชื่นเลยพี่น้อง
แต่ก่อนล่ะ
แต่ก่อนเข้ามาแล้วก็อุดอู้ช่วงนี้เข้ามาแล้วสดชื่น
แต่ก่อนเขามากเลยผมว่า
อุ๊ย
แต่ก่อนเขาว่าต้องถือไม้กวาดแล้วก็ปาดใหญ่ๆเขามา
เตียงใหม่อุ๊ย ตกใจไหม
มาแกะออกเด้อ
ฮะ
มาแกะอันนั้นออก
รีวิวบ่
พลาสติกออก
เตียงใหม่แล้วเนี่ยต้องไม่รีวิวไหมเนี่ยวันนี้
อื
ผ่านไลฟ์สด
มโอ้ย รีวิวเตียงผ่านเลย
เอามันก็เขาก็หอได้เตียงนี่โอ้ทวนนอนเตียงมันโดดไปแล้ว
ก็ดึงกับพลาสติกออกเหม็นพลาสติก
โอ้ยของน้ำบ่
ไม่ปอต้องชิดเตียงอยู่ฝั่งมันไม่ขวาไหม
ปวดเนาะ
เผื่อคนจะนอนข้างล่างด้วยสิไหมใช่ไหมล่ะมันก็อีกครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะ
ปวดเนาะ
ก็ได้
ยังล่ะ
มีรีวงรีวิวเนาะ
แต่ว่านี่นอนข้างนอก
ก็รีวิวเนี่ยทนนอนเตียงเนี่ยมา3 ปีแล้ว
จ้า
โอ้ ห้าต่ำ
มันยัง
ห้าต่ำเลยมาสั่น
ตามไพ่ละเมีย
ต่ำต่ำต่ำก่อน
เพชรตอมยกมือไหวไหมเจ้านั่น
ฮะ
ยกมือไหวไหม
อิหยัง
มาคำเทศ
โอ้อันนี้อิหยัง
เอ้ยทุกคนไอ้มันครบไหม
คนละงงอยู่ว่าจะว่าอิหยัง
เอาอันรถนักร้องมาแล้วพี่น้อง นักร้องมาแล้วนักร้องมาแล้ว ฮะ นุสสี่ตัว คือมาหอดก้อนฉันเสยนะ
เอา ขนาดจอดได้ปรากฏเงี้ยหัน
แต่ไอ้มองนี่นี่
จอด
คือเร็วคิดอะไรกันมาหมองเศร้านี่
สวัสดีจ้า
ก็ไล่ออกมาแล้วมันไล่ก้นกันมา
อย่ามาทำทาหลับไล่เสือเบิดทาง
เร็ว
เด้งมาแต่จะจิตม่วงเศร้าพุ่นนะ ฮะ ม่วงเนี่ยมันขึ้นมาจ่ออยู่เนาะหอดก้อนฉันจะมึงเอ้ารถคันนี้หอดก้อนฉันใช่ไหม รถนักร้องมาถึงแล้วจ้า
อะไรกันดักมาพ่อแม่หอดอะไรกัน
นอนที่พ่อบ่ พ่ออยู่ดอก
ขอบอกหลายหลัง
เลื่อนไทยบักหลังไงนึง เลื่อนไทยน่ะก็ มันเป็นเช้าพุ่น
เรื่องไทยกับอันไทยมีสีวิดีโอไปนั่ง เหมือนจังน้อยกับใส่สบายนั่ง
บอได้แม่ย่ำไม่ก่อนเขามาเขาจะเมียนแล้วแปลนแบบแต่ยุอย่างนี้
เออเนาะ
ป้าหมอลำแตกถือมากพี่น้อง
เอา
สภาพแต่ละคน
เต่าท่านบิณฑบาตอยู่บ่
เอา กันไม่เป็นมันไปน้ำกันอยู่บ่หรือจังไหน
บ่จ้า
หมอลำอพยพเขา
จะถ่วงกันจะถ่วงกัน
สาวซีธัญญาสวัสดีค่ะ
อพยพเขา
คุณน่ะคุณละพ่วงคุณละปลุ่มคุณด้วย
เขาบูรพา โอ้ยสวรรค์อะไร
สะอาดแล้วเรียบร้อย
น้ำตาลวินเนอร์นี่
แม่ดำ โอ้นั่นแหละคือเก่า
อัน ดาดฟ้ากับว่างแล้วจ้า ดาดฟ้ากับว่างเด้อฉันบอก
เนี่ยปูเลยฮะ
มันไม่ออก เตียงชิดกว่าไหมพี่
เออบอกเขาอยู่บอกเขาอยู่
เนาะ
คนกับนอนต้องคนหนึ่ง
แม่เขาเหลืออีกเครื่องหนึ่งไว้หน่อยเพราะว่า เพื่อลูกเต้าเราดักเนาะอีก
นี่ที่นอนอยู่ตรงนี้ ตรงเดิมนี่
นี่ลุยต้องนอนเตียงเพราะว่าเป็นนอนพื้นไปเลยพี่น้อง
พากันยาไปบางเฮีย
จะไประบอนี่เขานอนอยู่ดิ จะไประบอนี่
บิวตี้ไปใส่ลูก พุ่นเพื่อนหลังพุ่น
มาพี่นั่นไม่อยู่พี่ บ่แมนข้อแดงมันเป็นสีแหม ที่ต้องถูออกนะ เอามาแม่อันผู้ใดมาค้ามาหลังนี้เด้อ หลังพุ่น หลังเหนียวพ่อดอก วินเนี่ยแค่มาหลังนี้ก็ได้ จ้ะ มาอีกหลังหนึ่งเรา จะพาพี่น้องไปเบิ้งบ้านอีกหลังหนึ่ง รีวิว เดี๋ยวพาไป หลังนี้ไม่ต่อยนอนบ่นี่ หลังนี้ไม่ต่อยนอนไม่แม่เธอกะเพรา มาแม่ หลังนี้ไม่ต่อยนอนกับพ่อลุงกับอุ้ยมันหลายคนอยู่ห้องนี่ ใช่แหละผัวใช่ไปใช่หรอ
ค้นของอยู่จ้ะ
ไปเขาเบิ่ง หลังนี้แหละ ซื้อที่แถมบ้าน ซื้อเรียบร้อยพี่น้องเป็นทางการ เอาเขาจะพากันเขาทางอาตางนี่นี่เธอ คุณเจียโอ้ยเขาหลังบ้าน อันนี้ซื้อแล้วที่ของเราเบิดพี่น้องนี่แมันเบิดนี่ ใครถามดิบอกซื้อเพื่ออยากรู้ นี่เลยจ้ะ นี่โอ้พันป่วยพร้อมตัวนี้ โอ้บักโอ้ยพ่ออยู่ดอกเพื่อนน่ะ พ่อ เนาะ โอเคเลยนะเนี่ย ซื้อที่แถมเฮียน ซื้อที่แถมเฮียน
ได้เลยเหรอ
ป๊าด คือดีแท้มันบัด มันเป็นบัดแหม
รถไถ
โอ้ยไปเบิ่งข่อยลงใน YouTube ก่อนแห้งกว่านี้ ตัวนี้ซื้อที่แถมบ้านก็เลยได้บ้านนำพี่น้องก็เลยบ่ได้สร้างใหม่พอดี
บ้านพัก
นี่ได้มองกัน เฮ็ดได้นะกินมา แชมปาวินเนอร์เด้
เอาคนมา
แม่คิงไม่เครื่องบอกน้ำผีเด้อ พี่หันมันบ่พอดอกมองนั่นน่ะ นี่พี่น้อง จะเป็นหลังบ้าน จะเป็นหลังบ้านเดี๋ยวจะปรับทำความสะอาดใหม่ตรงเนี้ย จะปรับให้ใหม่หมดเลยพี่น้อง อันนี้กับแมนตอนมันคนละผืนสีซื้อเป็นทางเขานี่อันนั้นหนทางกันบ่สีซื้อเป็นทางเขาขี้นะพี่ ไปพุ่นเลย มันต่อกันเนี่ยใกล้กับบ้านเราเลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้สุดเขตสุดนี่ สุดเขตแดนมัน บ้านพักหมอลำ แดนแล้วก็นี่ จากนี่ ไปสุดนั่นแล้วก็ไปโน่นหมดเลยใช่หมดเลย ที่เดินนี่เป็นแดนเราหมดเลยก็พอดี ลวงหากันพี่น้อง พอดีลวงหากันจ้า เรือนไทยหลังนี้แม่ต้อยจะมานอนกับพ่อลุงแล้วก็หลายคนอยู่เดี๋ยววะ แต่หลายคนอยู่เรือนหลังนี้ เรื่องนี้ก็นักร้องผู้นักคนนอนได้ หลังไงตัวล่ะไปเบิ่งแล้ว ไปโรงพยาบาลสนาม
พี่คือบ่ลองไปเปิดเพราะว่าบิ๊กเป็นเจ้าของบ้าน
เอาเฮ็ดจังไดให้เพื่อนนอนให้ก็บอกเขาที่ล่ะ
กับแพ้วบิ๊กต้องไปประเดิมอยู่หั่นเด้
เนอไม่กินไปนอน
โอ้ย
บ่บอกเพื่อนนอน
บ้าน
บอเป็นตะยูขึ้นอย่างแม่
เดียวกันก็แข่ง
เป็นตะยูขึ้นอย่างข้างในน่ะตาซ่านดีแบบ
แม่สะอาด
เป็นตะยูขึ้นอย่างนี่
ไอ้น้องคะ เอาก็คนอยู่หันเนาะ กินกับไอ้ เพื่อนอยู่หันไป
แม่นละ
เพื่อนคุณใหญ่เอาเนาะ
ใคร เบิ่งเราบอกเบิ่งไหม
ข่อยเห็นอยู่เนาะ
เอาไปรีวิว
ไปสิ
แต่ว่านอนได้50 คนหมดเนี่ย
เปิดไปได้
หลังไงกับหลังนี้อีกฮะ
เขาอยู่ไหนล่ะแม่เขา
ก็นี่ตัวเนาะ
ฮะ
ที่นอนนั้นเขาไปหมดแล้ว
เขาปูหมดเลยมันลงมาสนามเลยเลี้ยง
อ๋อแล้วแม่สิเขาไปให้พี่โอยันน่ะย่างไปได้มั้
ได
เอา
ถามมาไปได้เลย
ไปขี้ไปเนี่ย
เตรียมให้เลย
โอ้ย <laughs> ปิดบ่เป็น
โอเคนะครับผมเดี๋ยวมื้อแลงเฮากะสิ จังตื่นมาอีกทื่อนึงทีมงานเฮาแต่ว่าข่อยนี่บ่นอนแล้วสิเอาไปซื้อของแล้วพี่น้องมื้อแลงสิพาย่างหมูย่างหมาย่างกาย่างไก่ฉลองขึ้นเฮียนใหม่ เก่าใครแต่ใหม่เรานะจ๊ะโอเคเจอกันคลิปหน้าจ้า